ไปดูครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ครับ มาดูล่าสุดใครมา ใครมา นะ ไปดู ไปดู มีรถมาส่งของหรือเปล่า FC อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด โอ้ย
เป็นหยังนี่ เป็นหยังนี่ โอ้โห มีการจุดไฟด้วย
โอ้ย ไฟละลาย แปดนาทีก็บ่แปดนะ
อ้าว
เดี๋ยวเราส่องดูในรถก่อน
เราเซาเมื่อยซะก่อนแม่นบ่ ล่าสุดนะฮะ ไทย ฮะ พี่ชิดนะฮะ มานะ FC นะ พี่แอดซิดมา มันคือเปิดประตูไว้ เออ คือบ่ปิดประตูล่ะ อ่ะ
เรามารอลุ้นกันว่างวดนี้รถพี่ชิดจะออกอีกไหม
จริงเหรอ
งวดเมื่อกี้สามตัวตรง
ออกเลยเหรอ
ใช่
สามตัวตรง
ๆ รอดูงวดนี้ จะมี 6 มี 1 มี 0 อีกไหม เมื่อกี้อะไรเนาะ 610 หรือ 106 นี่แหละ
ครับผม
จะมากับใครน่ะ
พาใครมาด้วย
หืม
เจ้าละ
ล่าสุดพี่ชิดมาแล้วนะ FC นะ
ไปอยู่ในเฮือนจ้ะ
ใครอยู่ในเฮือน อ้าว สาวสวยด้วย
พาสาวที่ไหน
เออ พาสาวที่ไหนมาด้วยอ่ะ
เออ
ผมยาวๆ ใช่ไหม
อ๋อ ชุดสีขาวๆ
เออ สุดๆ อ๋อ
ผมยาวเสื้อขาว
ผมยาวเสื้อขาวด้วย
เป็นกระโปรงเลยนะ ซีด
ตาถลนออกมา
ฮะ อ่ะ สูตรนะ แอดไปแล้วนะน้อง ในส่วนบ้านของพี่แอนนะฮะ FC ตอนนี้นายช่างเพิ่นก็กำลังทำห้องน้ำ ติดประตูหรือยัง ยังเนาะ โอ้ ใส่บล็อกแก้วเข้าไปด้วย โอ้โห บล็อกแก้ว ลายดาว ป๊าดติโท นะฮะ ลวดลายดาวนะครับ FC ดาว ดาว ข้างหลังก็กำลังทำการฉาบนะ นี่ ฉาบห้องน้ำล็อบครับ ห้องน้ำล็อบ ครับ อ่ะ นี่นะฮะ ห้องน้ำบ้านพี่แอนนะฮะ นั่น ได้พักผ่อนแล้วเปิดแอร์นอนบัดนี้นะ ล่าสุดนะฮะ FC หมู่บ้านชุมชนยูทูบเบอร์นะฮะ ของพี่แอนก็มีถังน้ำมาส่งนะฮะ เรียบร้อยแล้ว เหลือปั๊มน้ำนะครับ ก็จะได้ใช้ ห้องน้ำก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ภายในอาทิตย์นี้ผมว่าน่าจะเสร็จนะครับ ห้องน้ำของพี่แอนนะ FC นะครับ นะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อนะ การทำห้องน้ำบ้านของคุณลุงคุณป้านะครับ เนาะ วัสดุอุปกรณ์ที่สั่งมาตั้งแต่วันก่อนนะ FC นะ เพื่อทำห้องน้ำนะครับ บ้านน็อกดาวน์หลังนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่ได้ทำ ไม่แน่ใจว่าทีมช่างลุงกับป้าเพื่อนจะใช้ทีมช่างไหนเนาะมาทำห้องน้ำนะครับ ทำห้องน้ำ ข้อต่อข้องอท่ออ่อนเนาะ ก็สั่งมาแล้วนะครับ เหล็กเส้นเนาะ ทำเสาห้องน้ำนะ นะฮะ ถังบ่อบำบัดนะฮะ FC บ่อบำบัดหรือบ่อแซก จุดเริ่มต้นของการสร้างบ้านนะ FC ห้องน้ำครับ ห้องน้ำสำคัญมาก นี้เสากี่ต้นนะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดต้นนะครับ แปดต้น เสาแปดต้น วันก่อนเห็นอันพี่เสือเนาะ เพิ่นปล่อยน้ำนะ ปล่อยน้ำออกจากนา เร่งระบายน้ำออกนะฮะ ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวนะครับ เร่งระบายน้ำออกให้น้ำแห้งนะครับ ตอนนี้น้ำในนาก็เริ่มแห้งแล้วนะ FC เริ่มแห้งแล้ว ข้าวก็เป็นรวงแล้วนะครับ รวงแล้ว ผมว่าก่อนปีใหม่ก็น่าจะได้เกี่ยวอยู่หรอกเนาะ เดี๋ยวนี้พฤศจิกาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าธันวาได้เกี่ยวไหม มาดูน้ำเป็นยังไงบ้างเนาะ แห้งหมดหรือยังเนาะ มีปลาไหม FC ในนาข้าวลุงพลปลาเยอะแน่นอน ถ้าเกี่ยวข้าวนะครับ ต้องมีปลาข่อนนาแน่นอนนะครับ น้ำที่ตกค้างอยู่ในนานะครับ ตามร่องน้ำจะต้องมีปลานะครับ ต้องได้เก็บได้ปลาไปรับประทาน ข้าวปีนี้ โอ้โห ปีแรกของคุณลุงพลกับยูทูบเบอร์เราที่ช่วยกันนะฮะ ในการปลูกดำหว่านปุ๋ยนะครับนะ ตั้งแต่กระบวนการปลูกนะครับ ตั้งแต่กระบวนการเพาะปลูกนะครับ จนถึงบำรุงแล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ FC ดูด้านหลังหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ อันนี้คือยังสร้างไม่เต็มนะฮะ ถ้าสร้างเต็มแล้วก็จะเป็นพืดเดียวกันเลยนะครับ แบบยาวๆ ติดๆๆๆๆ กันไปนู่นนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอดิศรแฟมิลี่กันด้วยแล้วกันนะครับนะ แล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่ แล้วก็ช่องบ่าวศรนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณเด้อนะครับ ฝาก TP Coffee TP Coco ด้วยนะครับ 0927947526 สั่งได้ในนามช่องยูทูบเบอร์ทุกๆ ช่องครับ สวัสดีครับ